อ่าสวัสดีนะครับ ก็กลับกันมาอยู่ในเกม World of Warships blitz กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขนาดนี้นะครับ เวลาที่อัดก็คือห้าทุ่มกว่านะครับ <laughs> ไม่ยอมนอนแล้วครับผม เออก็วันนี้มาอยู่กับในส่วนของเรือประจำ Blitz pass นะครับ เป็นแนะนำเรือประจำ Blitz pass ไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็แนะนำ pass ไปด้วยเลยแล้วกันเป็นตัวนะครับ ก็คือเป็น pass ประจำเดือนกรกฎาคมนะครับก็มาในธีมแนววันชาติสหรัฐเหมือนเดิมนะครับ ไปดูได้นะครับ คลิปเก่าๆ น่าจะยังมีเนาะคลิปเก่าๆ ผมน่าจะเคยรีวิวของปีที่แล้วไปแล้วมั้งไม่มั่นใจนะครับ ลองไปดูได้ของกรกฎาคมปีที่แล้วว่าคล้ายๆธีมปีนี้ไหมนะครับ ก็ปีนี้มากับธีมแนวของวันชาติสหรัฐเนาะครับ ก็จะมีเรือให้เปิดนะครับหนึ่งลำในตัว Blitz pass พีก็คือ Black Dallas นะครับลำนี้เนาะซึ่งมันก็สเปคมันก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากนะครับ อยู่ที่ pass พรีเมียมเวลหนึ่งเลย แล้วก็มีของอย่างอื่นมากมายนิดหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองนะครับ ทองแดง ลายพรางนะครับ แล้วก็บัญชีพรีเมียมนะครับ แล้วก็มีในส่วนของไทเทเนียมเหล็กนะครับ ซี เอ็กซ์ พี นะครับ เป็นต้นนะครับ ประมาณนี้เนาะก็มีทั้งหมด แปดสิบ ระดับนะครับ ใช้ใช้เหมือนเดิม เป็นในส่วนของ mission ประจำวันนะครับ จะเป็นเหรียญโทเค็นในการเก็บ อ่า ก็จะเล่นได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ซีเรียสมากไอในส่วนของตรงนี้เนาะก็คือใช้การเก็บ mission เอาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ครบเองนะครับ ใครชวนผมเอ่ย ก็ในส่วนของ pass ก็จะมี สอง ราคาเหมือนเดิมนะครับ สี่ร้อย กว่าบาทกับ เจ็ดร้อย กว่าบาท ซึ่งผมแนะนำว่า pass เดือนเนี้ย สี่ร้อย กว่าบาทก็พอแล้วนะครับ เรือไม่ได้สเปคดีมากอะไรนัก ผมแนะนำว่าเติมแค่ สี่ร้อย ก็พอแล้ว ไม่ต้องถึงขั้น เจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ โอเค เดี๋ยวที่ผมก็จะมารีวิวในส่วนของ Black Dallas ไปเลยเนาะ เพราะว่าไหนๆก็มันไม่ได้มีอะไรมากนะครับลำเนี้ยถือว่าเป็น pass ที่เน่ากว่า pass เดือนที่แล้วนะครับ ผมใช้คำนี้แล้วกันมันเน่ากว่า ก็คือมันไม่ได้ดีเท่า pass เดือนที่แล้วอ่ะ ถึงแม้ว่าเรือ pass เรือของเดือนเอ่อเรือของอ่าเดือนที่แล้วอ่ะในระบบ pass ดูเหมือนเรือมันจะสเปคไม่ค่อยดีเนาะแต่ว่าผมว่ามันก็ยังโอเคกว่าลำนี้นะครับเรือโอเคกว่าจริงๆอ่ะทีนี้มาดูนะครับ เทียบกับตัวดัลลัสตัวต้นฉบับว่าต่างกันยังไงนะครับระหว่าง Black Dallas กับดัลลัสอ่าอย่างแรกที่ต่างกันเลยนะครับ คือ skill ดัลลัสตัวปกติอ่ะใช้เป็น A burst ขั้นหนึ่งสองอัน แต่ในส่วนของ Black Dallas อ่ะมันใช้แล้วเวลาโหลดพื้นหลักขั้นหนึ่งสองอันกับโซน่าขั้นหนึ่งสองอัน ซึ่งถามว่ามันดีไหมดีนะครับมันก็ดีอยู่แต่ว่าเรื่อง เอ เอ มันก็จะ drop ลงไปนิดนึงเพราะว่า A burst ไม่มีนะครับ โอเค อ่ะทีนี้มาดูนะครับ Black Dallas อยู่ฝั่งขวานะครับดัลลัสอยู่ฝั่งซ้ายนะ ซึ่งผมก็จะรีวิว Black Dallas แล้ว ผมจะไม่รีวิวดัลลัสนะครับ เพราะมันแทบจะไม่ต่างกันเลยเนาะอ่ะอย่างแรกเลยนะครับ ที่มาดูเทียบกันนะครับ ก็คือเลือด เลือดเท่ากันนะครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ เกราะกันที่ได้ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันน้ำกันไฟ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เกราะกันกระสุน เจ็ดจุดห้า เกราะกันตอร์ปิโดเนี่ยจะกันลด damage ตอร์ปิโดได้ หกเปอร์เซ็นต์ ความเร็วสูงสุดนะครับ เท่ากัน สามสิบเอ็ดจุดหกแปด นะครับ จาก ศูนย์ ถึง สามสิบเอ็ดจุดหกแปด เนี่ยใช้เวลาเท่ากันเลยสิคือ สิบสามจุดสี่เจ็ด นะครับ แต่ว่าที่ต่างกันก็คือตรงนี้นะครับ Black Dallas อ่า Black Dallas เลี้ยวไวกว่า Dallas นะครับ ก็คือองศาจะอยู่ที่ เจ็ด จุด ไม่ใช่เร็วกว่าสิ องศาการหักเลี้ยวมันหักเลี้ยวได้ไวกว่า คือของ Black Dallas มัน เจ็ดจุดห้า แต่ของ Dallas มัน เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เวลาการหักเลี้ยวเนี่ยเท่ากันคือ เจ็ดจุดห้า วิ เพราะฉะนั้นแล้ว feeling ของการ เล่นลำนี้ก็คือ Dallas อะเวลามากดเลี้ยวอะ มันจะเลี้ยวองศาเหมือนตีวงอะตีวงได้ไวกว่า แต่ว่าเวลาการเลี้ยวสุดสุดท้ายอะมันเท่ากันไม่ต่างกันนะครับ ก็ โอ้ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> พอดีว่าอัดดึกไปหน่อย โอเคนะครับ ก็มีเสียง ง่วงนอนนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็ง่วงมากเหมือนกัน แต่ก็ไม่มีเวลาอัดนะครับ ขออภัยด้วย อ่ะทีนี้นะครับ Black Dallas กับ Dallas ต่างกันตรงไหนอีกนะครับอ่ะปืนปืนเป็นปืนแบบเดียวกันนะครับ คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสองมิลลิเมตร มีทั้งหมด สี่ ป้อมนะครับ แต่มันจะพิลึกหน่อยคือ มันจะมีป้อมแฝดสองป้อมนะครับ แล้วก็ป้อมอ่าป้อมที่เป็นแบบป้อมสามกระบอกอีกสองป้อมอ่ารวมทั้งหมดแล้วมีทั้งหมดสิบกระบอกนะครับอ่ะสิบกระบอก ของ Black Dallas โหลดเร็วกว่า Dallas นะครับ Black Dallas ได้ แปดจุดสอง วินาที แต่ Dallas จะ แปดจุดห้า นะครับระยะยิงเท่ากันคือ สิบจุดสามสอง damage เอช อี เอ พี ตามนี้เลย ปืนรองก็เท่ากันนะครับ เอ เอ ก็เท่ากัน นะครับ ก็คือระยะไกลเนี่ย damage เก้าสิบเจ็ด ระยะอยู่ที่ สามจุดหก แต่ระยะใกล้เนี่ย damage หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ระยะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโล ค่าพลังก็เท่ากัน เจ็ดจุดเก้าแปด สรุปแล้ว Black Dallas กับ Dallas ต่างกันแค่เรื่อง เวลาโหลดปืนหลักกับเรื่องการเลี้ยวนะครับ พี่แค่นี้เลย เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยไม่ได้มีอะไรเด่นเท่าไหร่นะครับลำเนี้ยจาก skill ก็ไม่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเท่าไหร่ช่วยอะไรนิดหน่อยนะครับ อ่ะทีนี้ส่วนเสริมอะไรใส่อะไรบ้าง ช่องแรกผมใส่เรื่องหมุนป้อมปืนไปนะครับ ใส่นี้แหละ เพราะว่าไม่ต้องถึงขั้นหมุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรอกครับ เพราะว่า ป้อมมันหมุนเร็วพอสมควรแล้ว อ่าต่อมานะ ก็ต่อมาเป็นในส่วนของเรื่องช่องสองนะครับ จะใส่เรื่องเลี้ยวนะครับ และอันสุดท้ายนะครับ ก็ใส่เรื่องลดค่าพางไปนะครับสำหรับลำนี้เนาะใส่ลดค่าพางไปนะครับ ต่อมานะครับ skill ผู้การผมก็ยืมผู้การคิวแลนมาที่ยังไม่ได้ไปใส่ผมวิจัย Saturn แล้วเนาะเพราะว่าคิวแลนผมเต็มแล้วยังไม่ได้เอาไปใส่ Saturn นะครับ ก็ skill ตามนี้เลย ถ้ามีผู้การคนนี้นะครับ ให้ให้แนะนำว่าให้อัพตามนี้เลย ที่จะมีต่างนิดนึงก็คือถ้าสมมติว่าไม่มีผู้การคนเนี้ยแถวสองอ่ะต้องเปลี่ยนเป็นอันแรกนะครับ แถวที่สี่ก็เอานี้แหละนะครับอ๋อสำหรับลำเนี้ยมันไม่มี skill นี้เนาะก็ต้องเปลี่ยนเป็นอันแรกนะครับอ่าลำนี้มันไม่มี skill เรื่อง เอ เอ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นอันแรกนะครับ ต่อมา อ่า แถวที่สิบแถวที่เหลือตามนี้นะครับแถวที่สิบแนะนำว่าให้เอาอันแรกแถวที่สิบสองเนี่ยไอ้สิบเอ็ดแนะนำว่าให้เอาอันที่สองสิบสองเนี่ยแนะนำว่าให้เอาอันสุดท้ายนะครับ โอเค Elite Bonus Elite Bonus ผมเลือกอันแรกครับ เอ เอ มันไม่มีผลอะ tier แรกมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อยู่แล้วส่วนเรื่อง skill ผมพูดไปแล้วนะครับก็คือมีสองอันคือลดเวลาโหลดปืนหลักขั้นหนึ่ง สองอันกับโซน่าขั้นหนึ่ง สองอัน โอเคครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูรีวิวเรือลำนี้กันนะครับว่า มันเล่นประมาณไหนเนาะจริงๆมันก็ไม่ได้น่าเล่น มากเท่าไหร่เนาะแต่ผมแนะนำว่าก็เปิดเปิด pass ไปเถอะนะครับ <laughs> ใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่าของเนี่ยมันตามนี้เลยนะครับคือเนี่ยได้ Black Dallas แล้วก็ได้ทองทั้ง สามพันเนี่ยแล้วก็ได้ทรัพยากรที่หน่อยก็เปิดเปิดไปเถอะนะครับ <laughs> เปิดเปิดไปเถอะนะครับ สี่ร้อยกว่าบาทก็ถือว่าได้เรือมาแบบเล่นขำๆลำหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีงบมากก็ถือว่าได้เรือพรีเมียมฟรีแล้วได้ทองอีก สามพัน สามพัน ก็ไปซื้อเรือเพิ่มได้ใน shop อีกนิดหน่อยสักลำหนึ่ง นะครับ โอเคครับป่าเชิญรับชมได้ครับผมสำหรับสไตล์การเล่นและวิธีการเล่นลำนี้นะครับ ป่าเชิญรับชมได้ครับผม
General quarters.
Capture the target area. My mistake.
No problem. No problem. Affirmative. Enemy aircraft incoming. Target spotted. Our team captured the area. Enemy aircraft incoming. Fast reload activated. Enemy aircraft incoming. Target hit. Enemy ship destroyed.
Good job! Enemy torpedo spotted! Enemy aircraft incoming! Nice shot! Destroyed an enemy ship.
Good job.
Enemy aircraft incoming! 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 We hit the enemy! Target hit! Nice shot! My bad.
Affirmative.
Need backup! No problem. We hit the enemy! Well done!
No problem.
Our team is about to win.
Affirmative.